ให้เสียงภาษาไทยโดย ไมค์ดำสตูดิโอ
ไมค์ดำสตูดิโอ
ทรมานกับการแพ้ซ้ำแล้วซ้ำเล่า ร่างของชายผู้นั้นเริ่มถึงขีดจำกัดแล้ว กำลังพังทลาย แต่เขายังตายไม่ได้ เขามีหน้าที่ที่จะต้องสะสาง เพื่อกำราบน้องชายฝาแฝดของเขา
ช่างกล้านักนะที่กลับมาเนี่ย ไม่รู้จักยอมแพ้เลยใช่ไหม
ถ้านายอยากได้มันนะ ก็เข้ามาเลย แต่นายก็รู้นี่ เนโรเป็นลูกของฉันเหรอ
นั่นพี่ชายนายเหรอ
เขาเป็นพ่อนาย คราวนี้มันมาหาเรื่องเอง แต่ฉันปล่อยให้นายไปฆ่าพ่อตัวเองไม่ได้หรอก
มันจบแล้ว ที่นี่แหละ ฉันต้องหยุดไอ้การแข่งบ้าๆของไอ้สองพี่น้องนี่ เอาไปกิน
ฉันรู้ว่านายเกลียดเวอร์จิล แต่นายจะฆ่าพ่อตัวเองไม่ได้นะ
เรื่องจริง นายจะลืมมันไม่ลงเลยล่ะ
ก็ได้ เดี๋ยวฉันลุยเอง เกรงรอไว้ล่ะ โอเม ไปตายสักไป
เวอร์จิล ลูกอยู่ไหนเวอร์จิล
นายไม่เหลืออะไรแล้ว เศษเสี้ยวความเป็นมนุษย์ที่นายเคยมีงั้นเหรอ นายเพิ่งทิ้งมันไป ทริส อย่าโกรธกันเลยนะพวกแต่นี่มันงานฉันวะ เชื่อฉันเนโร เรื่องนี้มันใหญ่ไปสำหรับนายวะ
เรานั้นเหมือนกันทั้งแกและฉัน แกเสียฉันไป ฉันก็จะเสียแกไปด้วย ถ้าเรานั้นเชื่อมต่อกัน ด้วยความรู้สึกเดียวกันแล้วก็ ฉัน ต้องไป ก่อนที่จะเสียเขาไป ตลอดกาล
ในวันนั้น ถ้าสถานะของเราสลับกัน ชะตากรรมของพวกเรา จะเปลี่ยนไปไหม ถ้าฉันใช้ชีวิตแบบนาย แล้วนายมาใช้ชีวิตแบบฉันล่ะ
เพื่อตัดสินว่าใครแกร่งกว่าเป็นลูกผู้ชายก็ต้องสู้กัน ถึงแม้ว่าคนที่สู้ด้วยจะเป็นสายเลือดเดียวกันก็ตาม สองพี่น้องนั้นไม่ยอมรับการมีตัวตนของอีกฝ่าย นั่นแหละเป็นเหตุผลของพวกเขาทั้งสองคน พวกเขา ต้องสู้กัน
ได้เวลาจบเรื่องนี้แล้วเวอร์จิล
มาจบเรื่องนี้กัน ดันเต้